สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านๆรีวิวบายฮอนเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเที่ยวที่โชว์รูมรถจักรยานยนต์ Honda นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูราคารถจักรยานยนต์ Honda นะครับ แต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ราคาเงินดาวน์นะครับ ดาวน์ยังไงนะครับ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะดูตามป้ายนะครับ เดี๋ยวดูคันแรกกันเลยนะครับ คันแรกก็จะเป็น Honda PCX นะครับ 160 cc นะครับ สีเทา สีเทาควันบุหรี่นะครับ สวยสีนี้ครับ นะครับ ดูสภาพเบาะนะครับ เบาะตัวนี้ ลึกกว่าโฉม150นะครับ เพราะว่าตัว150ตรงนี้เขาจะตรงออกมานะครับ ส่วนอันนี้มันจะ เรียบลึกลงไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าเบาะน่าจะใส่หมวกกันน็อก ใบที่2นี่อาจจะใส่ได้นะผมไม่แน่ใจนะครับแต่เบาะมันลึกดี ตัวนี้เป็นรุ่นดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกหลัง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เป็นราคาโปรโมชั่น 97,000 ฟรีดาวน์ด้วย นี่ครับ ราคา 97,000 ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 1.19% โอ้เบรกนิ่มครับรุ่นดิสเบรก แม็กหลังขอบ13นะ ยางใหญ่มาก เป็นของมิชลิน เดี๋ยวคันต่อไปนี้เป็น น่าจะเป็น Honda Lead มาใหม่ครับ มาใหม่นะครับตอนนี้ผมไม่ค่อยมีข้อมูลเลย Honda Lead โอ้เบาะกว้างมากเลยครับ เบาะดีไม่ดีผมว่า เบาะกว้างกว่า Honda PCX อีกนะการใส่หมวกอ่ะ เบาะลึกครับ ราคา 55,000 ได้ 50,000 สัก 15,000 แต่ราคาโปรโมชั่นอันนี้ 54,000 125 cc Honda Lead 125 cc อันนี้สีดำ สีดำเงา ล้อขอบ โอ้ล้อขอบ10เองครับ ขอบล้อหลังเป็นขนาด10นิ้ว อันนี้เป็น Honda Scoopy สีแดง ดอกเบี้ย 1.59 โอ้มีช่วยดาว 6,000 ด้วย สีแดง สีแดงสวย อันนี้เป็น Honda Click Honda Click Honda Click เบาะ ใต้เบาะมีแค่เก็บหมวก1ช่องนะ เพราะว่าข้างหลังเป็น ถังน้ำมัน นี่นะครับ สีขาวขาวแดง Honda Click ขาวแดงครับ 150i ราคาไม่มีบอกนะ ราคาไม่ได้ติดไว้ สวยนะตัวนี้ครับ ดอกเบี้ย 1.49 ถูกกว่าเจ้าตัวสกูปปี้กับลีดนะ อันนี้ 1.59 มาดู รถยอดนิยมตลอดกาลนะครับ เป็น Honda Wave 110i นะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ 41,500 ฟรีจดทะเบียนพรบนะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกหน้า สตาร์ทเท้านะ ราคานี้สตาร์ทเท้า ดรัมเบรกหลัง ก็สติกเกอร์ใหม่นะลายกราฟิก คันนี้สีน้ำเงินดำ นี่ครับสีน้ำเงินดำ เหมือนเครื่องยนต์ตัวใหม่นะดูสภาพนี้ไม่เหมือนตัวเก่านะ เดี๋ยวพามาดู อันนี้ก็รถโฉมคลาสสิกนะครับ เป็น Honda Super Cub สีน้ำเงินขาว โอ้สีสวย สวยนะ น้ำเงินขาว เสียดายตรงนี้เขาเป็นขาวล้วนไปนะ ผมว่าน่าจะมีสติกเกอร์อะไรติดนิดนึงเนาะ จะได้เพิ่มสีสันนิดนึง แต่สีเขาสวย สีน้ำเงินเขาสวย สีนี้สวยจริงครับ ดอกเบี้ย 1.59 เป็นดรัมหน้านะ ไฟหน้าเป็น LED ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ ใส่ตะกร้าหน้าได้ ขอบยางขอบ 17 ยางให้เป็นของ IRC เนาะตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้เซลล์เข้ามาแนะนำนะ แต่พามาดูเฉยๆนะ นี่ราคาไม่มี โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเวลาว่างๆจะทำคลิปรีวิวให้นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ